ถามมาต่อไปกับท่านประธาน สวัสดีชาวอาโทมี่ที่เคารพรักทุกคนนะครับ ในเดือนเมษาแห่งการผลิบานนี้ ขอให้ทุกท่านมีอารมณ์ที่เบิกบาน และมีธุรกิจที่งอกเงยเหมือนดอกไม้ในเดือนสี่เลยนะครับ
ท่านประธานคะ เวลาไปลงพื้นที่ต้องเจอกับคนที่ต่างวัย ต่างความคิด เราจะชวนคนทำธุรกิจยังไงดีคะ
มีหลายวิธีเลยครับ คุณอาจจะไปบังคับเขาก็ได้นะ หรือไปไหว้ขอร้อง อ้อนวอน หรืออาจจะกอดคอชวนกันไปทำก็ได้ เราต้องใช้วิธีที่แตกต่างให้เข้ากันกับแต่ละคนนะครับ ไม่ใช่ไปแบ่งว่าเราเป็นผู้นำนะ คุณต้องตามมา ไม่ใช่นะครับ เวลาเจอคนที่ชอบเบ่งชอบนำ คุณก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะคอย support คอยติดตามคุณเอง เพราะยังไงเขาก็ยังเป็น partner คุณ ฉะนั้นทุกคนต้องปรับใช้แต่ละวิธีให้เข้ากับแต่ละคน จะทำอย่างนั้นได้เราต้องนอบน้อมถ่อมตนนะครับ หากเรานอบน้อมกับคนที่แข็งกร้าว เอ่อ เราก็สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาได้ กับคนที่หัวอ่อนไม่สู้คนยิ่งสร้างสัมพันธ์ได้ดี เพราะคนที่ไม่มีอะไรจะยิ่งชอบคนที่นอบน้อมนะครับ ให้ใช้ใจที่นอบน้อมและจิตใจที่ดีปฏิบัติต่อเขาครับ จำเอาไว้นะครับตามหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามในไบเบิลที่กล่าวถึงเรื่องความรัก ถ้าพวกคุณทำธุรกิจหรือปฏิบัติต่อผู้อื่นตามหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามคำตอบมันอยู่ในนั้นหมดแล้วล่ะครับ รักคือการไม่หาประโยชน์ส่วนตน เราต้องทำงานเพื่อ partner ของเรานะครับช่วงนี้มีผลิตภัณฑ์อะโทมี่ขายในออนไลน์จำนวนมาก อยากทราบว่าบริษัทมีมาตรการการจัดการสินค้าที่ขายในออนไลน์ยังไง และประธานคิดยังไงกับเรื่องนี้ครับ เรื่องที่มีการนำสินค้าอะโทมี่ไปขายในออนไลน์นั้น บริษัทเราพยายามจัดการกับปัญหานี้มาโดยตลอด ทำแม้กระทั่งติดตามบาร์โค้ดว่า ใครเป็นเจ้าของ ทำทุกวิถีทางเพื่อแก้ไขปัญหานี้แต่ผมมองว่าหน้าที่ของพวกคุณนั้นสำคัญกว่าครับ สมมุติว่าพวกคุณ เอ่อ ไปพบเรื่องพวกนี้มาจับได้ว่าใครทำ พวกคุณได้ทำอะไรสักอย่างหรือจัดการปัญหาจริงๆไหม แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ชัดเจน เออไม่เป็นไรหรอกยังไงก็เกิดยอดขายดิ คุณอาจจะสงสัยว่าเขาทำธุรกิจยังไงกันอยู่ ไม่ใช่ว่าเขาโพสต์ขายในเน็ตอยู่เหรอเนี่ย แม้ว่าทุกคนเอะใจหรือสงสัยอยู่ในหัว พวกคุณกำลังปิดตาแกล้งมองไม่เห็นอยู่หรือเปล่า สำหรับผมนักธุรกิจ หรือผู้นำ หากเจอเรื่องนี้ ควรจะไปบอกกับคนที่ทำว่าทำแบบนี้ไม่ได้ ถ้ายังทำอยู่ไม่ต้องมาศูนย์เลยนะ ฉันจะไม่สปอนเซอร์คุณ ถ้าคุณยังไม่เลิกทำไมถึงใช้วิธีนี้หาเงิน คุณเข้มงวดหรือทำอะไรสักอย่างกับเรื่องนี้กันหรือเปล่า ผมคาดหวังกับพวกคุณนะครับ สิ่งพื้นฐานที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้ก็คือเอ่อผู้นำหรือ leader จะต้องดูแลในสายงานไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ถ้าเกิดเรื่องนี้ขึ้นแม้จะต้องตัดทั้งขาตัดทั้งสายทิ้ง ฉันก็ยอมตัดทิ้งไปเลย พวกคุณเด็ดขาดแบบนี้กันอยู่หรือเปล่า บริษัททำเต็มที่กับเรื่องนี้อยู่ครับ สิ่งที่บริษัททำได้บริษัททำอย่างเต็มที่ไปแล้วนะ แต่พวกคุณเองก็ควรจะเข้มงวดกับเรื่องนี้ให้มันมากขึ้นหน่อย เราถึงจะไปต่อได้ เรามีคำขวัญความดีและความซื่อสัตย์คือกลยุทธ์ที่ดีที่สุดใช่ไหมครับ เราต้องทำให้ถูกต้องนะครับ พวกคุณเป็นผู้นำที่ถูกต้องแล้วหรือยัง ยอดขายที่เกิดในสายงานของคุณได้มาอย่างถูกต้องทุกบาททุกสตางค์อยู่หรือเปล่า พวกคุณเป็น leader ที่มีใจที่เด็ดเดี่ยวและตั้งปฏิญาณว่ายอดขายที่เกิดขึ้นในสายงานคุณจะต้องถูกต้องทุกบาททุกสตางค์ อยู่หรือเปล่า คุณคิดแบบนี้กันอยู่หรือเปล่าครับ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับความเข้มงวดของทุกคน ธุรกิจเราจะไปได้ดีหรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับว่าพวกคุณจะมีความเข้มงวด ดูแลความถูกต้องภายในสายงานและองค์กรของคุณ มากน้อยแค่ไหนนะครับ สิ่งที่สำคัญไปกว่าการใช้เล่ห์ใช้เทคนิคคือการทำธุรกิจอย่างถูกต้องและซื่อสัตย์ครับ เราทำมันถูกต้องแล้วหรือยัง ถูกต้องและดีแล้วหรือยัง ความถูกต้องคือการรักษาซึ่งกฎระเบียบนะครับ แต่ความดีคือการหาประโยชน์เพื่อคนอื่นหรือส่วนรวมไม่ใช่การหาประโยชน์เข้าตัวคนเดียวนะ และนี่คือกลยุทธ์และมาตรการที่ดีที่สุดครับ ผมอยากรู้ความคิดเห็นของท่านประธานเกี่ยวกับระบบ Exclusive Distributor ว่าจะคงไว้ไปอีกนานไหมครับ เรื่องของระบบราคา Exclusive Distributor นั้น มีบางคนที่ชอบและบางคนที่ไม่ชอบนะครับ การตัดสินใจของบริษัท มีหลายครั้งที่ต้องตัดสินใจด้วยเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเก้าต่อ ห้าสิบเอ็ด มากกว่าการตัดสินใจแบบ ศูนย์ต่อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็เราจะตัดสินใจโดยคำนึงถึงความเห็นของพวกคุณให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็มีบางคนที่อยากให้บริษัทยึดกรอบและราคาเดิมไว้อย่างจริงจังเลยล่ะครับ บางคนก็บอกว่าเราเป็นคนส่งของหรือไง พอลดราคา Exclusive แต่ต้องไปส่งของเอง แต่สำหรับบางคนพอทำแบบนี้ทำให้เขาได้ออกไปเจอกับผู้คนมากมายทำให้ธุรกิจเคลื่อนตัวตลอดคนที่ชอบก็มีบางคนไม่พอใจบอกว่าไม่ได้ค่าน้ำมันก็มีเหมือนกันนะครับ ถ้าอย่างนั้นบริษัทจะตัดสินใจยังไงงั้นเหรอครับ ความเห็นที่ว่าดีที่เป็นประโยชน์ ถ้าคนบอกว่าเปลี่ยนแล้วก็ดีมากถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ่อผมจะเปลี่ยนครับ ดังนั้นเราก็กำลังเปลี่ยนในบางส่วนอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าความเห็นส่วนใหญ่มองว่าไม่เปลี่ยนจะดีกว่า ถ้าตัดสินว่าส่วนใหญ่คิดแบบนี้ เรื่องนี้ก็ต้องคงไว้แบบเดิมต่อไป กรณีของเครื่องสำอาง ถ้าต้องซื้อสี่เซตมันจะมากเกินไป แต่เฮโมฮิม ซื้อสี่เซตก็ไม่เป็นไร เพราะฉันต้องกินทุกวันอยู่แล้ว แต่สกินแคร์ไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้น ถ้าต้องซื้อเก็บไว้ก็ยังไงอยู่ ถ้าอย่างนั้นเราจะเปลี่ยนส่วนไหนก่อนครับ เราก็จะเปลี่ยนส่วนเครื่องสำอางก่อน ดังนั้นเวลาเราตัดสินใจอะไร ให้คุณคิดแบบนี้นะครับ อะโทมี่จะไม่สามารถเลี้ยวไปเลี้ยวมาเร็วๆ แบบเรือหางยาวได้นะครับ ตอนนี้อะโทมี่กลายเป็นเรือลำใหญ่แล้วครับ เราจะต้องมองให้ไกล มองไป ถ้าจะเปลี่ยนทิศทางก็ต้องค่อยๆ เปลี่ยนทีละนิดทีละนิดนะครับ ผมก็ฟังความคิดเห็นเรื่องนี้อยู่ตลอดนะครับ คอยฟังไว้อยู่ตลอด ฟังจาก Royal ครับ ฟังจาก Leader ครับ เราก็รวบรวมความคิดเห็นของทุกคน ผ่านช่องทางต่างๆอยู่ครับ แล้วก็คำนึงถึงสิ่งที่ทุกคนต้องเจอเวลาออกไปทำงานจริง เพื่อจะตัดสินใจว่าจะเลือกยังไง ให้เป็นประโยชน์ต่อสมาชิกของเรามากที่สุดนะครับ ผมใช้จุดนี้เป็นเกณฑ์ในการตัดสินใจอยู่นะครับ แล้วสิ่งที่เราเลือกไปแล้ว ถ้าเป็นไปได้ไม่เปลี่ยนบ่อยๆก็จะดีครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่เปลี่ยนเลย ดังนั้น เอ่อ ถ้าอะไรที่คิดว่าดีในเวลาที่เหมาะสม เราก็จะเปลี่ยนครับ เรื่องราคา Exclusive Distributor กับราคา Agent ช่วงเริ่มก่อตั้งเองก็มีคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย แล้วแต่ละประเทศก็ต่างกันนะครับ เหมือนประเทศฟิลิปปินส์ค่าครองชีพต่ำจะซื้อสินค้าของเราก็แพงเกินไป เขาเลยอยากให้คงราคา Exclusive Distributor ไว้ เพราะว่าพอเขาซื้อไปในราคา Exclusive และแสดงราคา Agent ไว้ในเว็บไซต์ เวลาเขาขายก็จะได้ส่วนต่างกำไร ถึงจะทำธุรกิจไปต่อได้ กว่าจะสร้างกลุ่มผู้บริโภค มี พี วี จาก downline ถ้าจะรอเงินจาก พี วี อย่างเดียวต้องรอหลายเดือน พวกเขาไม่มีเงินเลี้ยงชีพไม่สามารถทำต่อได้ ช่วงอะโทมี่เริ่มก่อตั้งเป็นยังไงครับ คนที่ไม่ค่อยมี มาซื้อราคา Exclusive แล้วไปขายในราคา Agent ถึงจะอยู่รอดได้ เพราะอะไรช่วงแรก partner ก็ไม่ได้เยอะ ฉันต้องรีบทำงานหาเงิน ยิ่งช่วงเริ่มก่อตั้งมีแต่คนจนๆทั้งนั้นครับ ตอนนั้นนโยบายราคานี้ เป็นนโยบายที่เหมาะกับช่วงเวลานั้นมาก แน่นอนว่าคนที่ไม่เห็นด้วยในตอนนั้นก็มีครับ แต่คนส่วนใหญ่มองว่ามันเป็นนโยบายที่ดีครับ เรื่องราวมันเป็นแบบนี้ครับ แต่ตอนนี้องค์กรก็เติบโตแล้ว แล้วอินเทอร์เน็ตก็ไปไกลกว่าเมื่อก่อนมาก ใช้มือถือทำรายการอะไรได้ ลูกค้าก็สั่งสินค้าผ่านเว็บไซต์เอง ก็เพิ่มขึ้นแล้วนะครับ พอมันเป็นแบบนี้ ทิศทางที่จะทำให้เป็นราคาเดียวนะ ก็ถูกเอามาหารือกันอยู่ตลอดเลย ว่าช่วงเวลานี้เราควรจะเอายังไงกันดี เรื่องราวพวกนี้ ตอนนี้ก็กำลังคิดกันอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็กำลังค่อยๆเปลี่ยนกันอยู่ให้ทุกคนคิดแบบนี้นะครับใต้เงาต้นแมกโนเลีย เดือนเมษายนเดือนแห่งการผลิบาน เป็นเดือนที่เหมาะกับการทำงานมากเลยครับ ขอให้เดือนนี้ทุกคนสู้ๆกันนะครับ